มาแล้วครับด่วนดำในที่630จากเมืองพระไปทางแหลมฉบัง ด่วนดำนี้จะไม่จอดสถานีไหนนะวิ่งผ่านไปเรื่อยๆนะครับ จะจอดอีกทีคือบ้านหมอที่เดียวเท่านั้นนะครับจะจอดเป็นเวรครับมาเป็นเวรกับท้ายๆสุดนะครับมาเป็นเวร ส่วนด่วนดำในที่638อาจจะจอด ปากน้ำโพเพื่อดับเครื่องรอหลีกรถโดยสารนะครับ พอรอหลีกรถโดยสารเสร็จแล้วออกประมาณตี 3กว่าๆนะครับ มาแล้วครับด่วนดำ630วันนี้ใช้ GK ครับวันนี้ เมื่อคืน629ใช้ GK เหมือนกัน แต่ว่าได้ยินเสียงหัวรถจักรด้วยเมื่อคืน ก็คือ629กับบดี52นั่นแหละตามนั้น ว้าว <laughs> เอารถสร้างมาด้วย โหยาวจริง ว้าว ระวังรถนะเอารถนอนรอยสาวดี อ๋อ ไอ้นั่นดีกว่าที่วันก่อนเป็นอุบัติเหตุดีกว่า วันที่18 กันยา 2563 เวลาเที่ยง อุบัติเหตุ ระวังรถนะ เดี๋ยวแจ้งแป๊บนึง มีขยะนะไม่ทิ้งอันเนี้ยไปถึงร้านสมาเคลียร์ด้วยนะ มาครับรถธรรมดา201สำหรับรถเที่ยวขึ้นออกบางนาไปแล้วสีต่อไปนะสุดหอกายลงตะกบตะพานหินห้วยเขต ลงตะกบ วังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลก เป็นไปทางครับ แม่เที่ยวมันใหม่ปนาพิโลกครับ พี่เน้น638คืนนี้
ทางแล้ว รอต้นทางนี้ไอ้เหี้ย ทำไม เลย
638คืนนี้
ผมไม่ได้อยู่
อ๋อเหรอ พี่อ้นอยู่เหรอ
พี่อ้นอยู่
อ๋อ
ที่นี่สถานีบางมูลนากที่นี่สถานีบางมูลนากผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีบางมูลนากก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน
สวัสดี สวัสดี แบงค์มาไหมแบงค์อ่ะ ไม่มาเหรอ
ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวครึ่งขบวนที่ 201
ถ่ายทุกวันเลยวันๆทำอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
รับส่งผู้โดยสารจากสถานี
วันๆทำอะไรบ้างเนี่ย ไม่ได้ทั้ง
<laughs>
กรุงเทพ
วันเลย
ปลายทางสถานีพิษณุโลกค่ะ
ชีวิตว่างขนาดนี้เลยเหรอ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเรียบร้อยแล้วจึงจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ
ชีวิตดีดีอิจฉาว่าอยากทำบ้าง
ไป
ขบวนรถธรรมดาเที่ยวครึ่งขบวนที่201เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหอไกลดงประกบสะพานหินเป็นสถานี
วันๆทำอะไรบ้างในถามจริง
วันๆเหรอมาถ่ายรถไฟนะพี่
ต่อไปตามลำดับค่ะ
<laughs> มาถ่ายรถ
อ๋อตายแล้วได้เงินจากตัวนี้บ้างไหมเนี่ย
ใช่ <laughs> มาถ่ายรถ
ได้เงินจากยอดไลค์บ้างป่ะ
ได้นี่
ฮะ
ไล่มา ไล่มาพอกว่า
ฮะ
ได้มาพอกว่า
เท่าไหร่อ่ะ
<laughs> ก็แล้วแต่เป็นคนชม